คุณชาลินีคิดแตกลายธุรกิจเดิม และมองเห็นอนาคตของการทำมินิมูร่าฟาร์ม ฟาร์มสาธิตในเชิงธุรกิจท่องเที่ยว แต่เธอคิดว่ามินิมูร่าฟาร์มในความคิดของเธอจำเป็นต้องมีผู้ร่วมลงทุน
มองว่าธุรกิจนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่า เราสร้างมันขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ ความต้องการของลูกค้าซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่ามีคนเขาอยากเข้ามาที่นี่ นะคะก็เริ่มตั้งแต่ขายงานก่อนก็สร้างภาพขึ้นมาว่า แผนธุรกิจของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างรูปแบบการตลาดจะทำยังไงต้องขายได้เท่าไหร่เปรียบเทียบกับต้นทุนที่ลงไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เริ่ม ไปขายไอเดียให้กับผู้สนใจที่จะร่วมลงทุนจนกระทั่งเนี่ยได้ผู้ร่วมลงทุนรวมทั้งเราด้วยทั้งหมดเนี่ยมี4คน เริ่มต้นมาบุกเบิกเลยพาผู้ร่วมลงทุนมาดูที่นะคะประมาณช่วงต้นปี55ก่อนที่จะจดทะเบียนบริษัท แล้วทุกคนก็โอเคตกลงที่นี่แหละคือที่นี่จริงๆเป็นพื้นที่เป็นที่นาทั้งหมดเลยนะคะ10ไร่กว่าเนี่ยเป็นที่นาทั้งหมดเลยซึ่งมองแล้วแบบ ต้องถมที่เยอะมากอะค่ะพอเราได้เหมือนกับอันนี้เราก็มีการจ้าง interior ให้เป็นคนออกแบบทำ landscape เขาก็วาดมาว่าที่เนี่ย มันจะต้องสร้างด้วยความที่ที่มันเป็นแนวลึกอะค่ะมันต้องสร้างแบบเหมือนกับมุมทัศนียภาพในเชิง ไม่ใช่ที่เรียบๆอะค่ะไม่งั้นมันจะดูไม่เป็นฟาร์มก็ต้องมีสูงต่ำด้วย
คุณชาลินีตั้งใจ จะให้มินิมูร่าฟาร์มเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร จึงต้อง research หาข้อมูลจากธุรกิจอื่นๆในประเภทเดียวกัน เพื่อให้ชัดเจนว่ากลุ่มลูกค้าคือใคร มีความต้องการอะไรในการท่องเที่ยวแบบนี้
จริงๆก่อนที่ทำมินิมูล่าฟาร์มอ่ะเราก็ไปเที่ยวมานะคะเที่ยวตั้งแต่ฟาร์มวัวนมเที่ยวตั้งแต่ฟาร์มแพะฟาร์มแกะที่ดังๆเนี่ยเราก็ไปดูมาว่ากลุ่มลูกค้าที่เขามาเที่ยวเนี่ยคือเขา ต้องการอะไรจากที่เที่ยวเหล่านี้หรอซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าคนไทยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาก ก็จะรู้แล้วอ๋อที่แท้เขาต้องการรูปเขาต้องการวิวสวยๆเขาต้องการเก็บภาพสวยๆเอาไว้เป็นความทรงจำ คอนเซปต์ที่เนี่ยตอนที่ตั้งโจทย์ให้กับ interior คนที่เขาออกแบบเลยนะเราบอกว่าเราอยากได้เป็นเมือง เราอยากได้เป็น town อะเหมือนแบบเป็น เมืองที่แบบมีร้านค้ามีคน อบขนมปังมีคนอบพิซซ่าแล้วก็คนเข้ามาเหมือนอยู่ในเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ต่างประเทศซึ่งในเมืองนั้นนะเราก็มองภาพว่าในเมืองมันก็ต้องมีสัตว์เดินไปเดินมาแบบมันเป็นเมืองที่แบบชนบทนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นในรูปนี้แหละว่าแบบมันควรจะแบบปล่อยสัตว์ออกมาเดินเพ่นพ่านเหมือนแบบเราอยู่ในเมืองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ตัดสินใจเลือกบ้านโพเพราะว่าที่ฟาร์มมันเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างมูล่าฟาร์มแล้วก็ตัวมูล่าเฮาส์นะคะเป็นครึ่งทางพอดีเลยสมมุติว่าจากกรุงเทพเราก็มองว่ามาแถวคนกรุงเทพมาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรวัดสมานค่อนข้างเยอะ แล้วหลายคนที่มาเนี่ย คือเราก็มีการทำสำรวจนะคะก็คือจ้างนักศึกษาไปทำแบบ Market Survey ตรงแถววัดแถวอะไรเงี้ยดูว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาที่วัดจริงๆแล้วอะคือใคร ก็เพราะว่าเป็นคนกรุงเทพที่เขามาแล้วถามว่าเขาไปไหนต่อคือหลายคนตอบว่าไม่รู้ว่าฉะเชิงเทรามีที่เที่ยวที่ไหนต่อส่วนใหญ่ก็คือไหว้พระเสร็จหาที่กินใกล้ๆกันแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะมีตลาดอยู่ว่าเขามาไหว้พระเสร็จแล้วมันยังเหลือเวลาให้เขาทำกิจกรรมได้อีก ก็เลยคิดว่าที่ตรงบ้านโพเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่เหมาะ ในการสร้างตัวมินิมูล่าขึ้นมาค่ะ หุ้นส่วนทั้งหมดมี4คนนะคะถ้าหลักๆเลยเนี่ยเราจะอยู่ในโซนของ Production ทั้งหมด Operation ถ้าถามว่าวันหนึ่งทำอะไรบ้างที่นี่ทำทุกอย่างเลยค่ะเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจค่อนข้างเล็กนะคะ ทำตั้งแต่ซื้อของเข้าร้าน ดูเรื่องพนักงานขายอย่างเครื่อง POS มีปัญหาก็ต้องเข้ามาแก้ ติดต่อหน่วยงานราชการ ทำอาหารเองด้วยคิดสูตรเองถ่ายรูปเอง ทำเมนูอย่างเงี้ยค่ะ
ความแตกต่างของสัตว์ที่มินิมูร่าฟาร์มกับสวนสัตว์อื่นๆทั่วไปก็คือ ที่นี่คุณสามารถสัมผัสใกล้ชิดกับสัตว์ทุกชนิดในฟาร์มได้
ถ้าสมเคยไปสวนสัตว์ก็จะได้อยู่แค่ ข้างนอกกรงรู้สึกว่ามันไกลอ่ะรู้สึกว่าแบบ ให้อาหารสัตว์บางอันก็ให้ไม่ได้อะไรเงี้ยจับก็ไม่ได้จะมีป้ายแบบห้ามจับแต่อย่างของที่เนี่ยอย่างกรงกระต่ายเนี่ยเข้าไปเลยในคอกไปเล่นได้ อย่างแพะเนี่ยเราก็เปิดออกมาให้มันเดินเลยคือสัตว์ที่นี่เชื่องมากทุกตัวค่ะอย่างกระต่ายช่วงวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเปิดออกมาเขาก็จะกระโดดไก่เป็ดก็เดินไปเดินมามันเหมือนแบบเป็นฟาร์มจริงๆอะค่ะคือเขาสามารถจับสัมผัสได้ใกล้ชิดได้อย่างเงี้ยค่ะ
การทำฟาร์มเนี่ยนะครับแล้วเปิดเนี่ยเพื่อเป็นในเชิงท่องเที่ยวด้วยเนี่ยผมคิดว่านั่นคือหนึ่งช่องทาง นั่นคือหนึ่งช่องทางนะครับที่เหมาะสมสิ่งที่เห็นอยู่นั่นคือการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบที่ว่าให้เขาได้สัมผัสของจริงให้กลุ่มเป้าหมายหรือไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายก็ได้แต่เข้ามาเรียนรู้ว่าเรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้ เรามีสินค้าแบบนี้ โดยมาจากอะไรมาจากควาย ที่เป็นพันธุ์เฉพาะพันธุ์พิเศษ สิ่งที่เห็นอยู่นั้นคือทำให้กลุ่มเป้าหมายนั้นเริ่มที่จะเรียนรู้เริ่มที่จะรู้จักมากยิ่งขึ้น นี่คือความสำคัญว่าวันนี้เข้ามาถูกทางไหมผมว่านี่คือจุดเริ่มต้นครับที่มีความเหมาะสมเพียงแต่การขยายตัวในส่วนของมินิมูล่าฟาร์มนั้นเนี่ยคงต้องค่อยๆดูตามความต้องการหรือปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา แล้วมันเกิดการบอกต่อที่มากหรือน้อยอย่างไร โดยถ้าเขาเข้ามารู้จักเราเพียงอย่างเดียวแล้วยังไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้มากขึ้นมันคงจะต้องอาศัยสัตว์ประเภทอื่น หรือการท่องเที่ยวรูปแบบอื่นเข้าไปผสมผสานในมินิมูล่าฟาร์มหรือไม่แทนที่จะชูในส่วนของควายพันธุ์มูล่าเพียงอย่างเดียว
อย่างวันธรรมดาเนี่ย ค่อนข้างเงียบเลยเรารู้เลยว่าเราต้องหาทัวร์เข้ามาลงเพิ่มขึ้นถ้ารอลูกค้า walk in เนี่ยคือน่าจะไม่ไหวเพราะว่าจุดที่เราตั้งเนี่ยมันค่อนข้างมันไม่ใช่เป็นจุดทางผ่านเท่าไหร่คือเขาต้องตั้งใจมานิดนึงอะค่ะ